มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มศรรามงานเข้าค่ะ แฟนคลับประกาศเลิกติดตาม เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องราวที่มีคนแห่พูดถึงกันเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับเรื่องราวของหนุ่มศรรามล่าสุด ทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์ ถึงลูกสาวน้องวีจิว่า แม่จะฝากกระเป๋ากับป๊าป๊าไปให้ วีจินางฟ้าตัวน้อยๆของแม่นะคะ สีฟ้าสวยสดใสใบเล็กๆ เหมาะกับลูกมากๆ รักลูกนะ แม่อยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งลูกไปไหน บุญรักษานะลูก อย่าลืมแม่นะคะ ชีวิตแม่เหลือวีจิคนเดียวแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า ปากว่ารักลูกนักหนาแต่กีดกันไม่ให้แม่ลูกเขาเจอกัน ถ้าไม่มีคุณติ๊กนะคะ คุณหนุ่มก็ไม่มีวีจินะคะ ทำไมไม่คิดถึงข้อนี้บ้าง นึกขอบคุณคุณติ๊กบ้าง อกไหนจะอุ่นเท่าอกของแม่ หัวอกแม่ค่ะ เห็นใจมากจริงๆในจุดนี้ อีกทั้งยังได้มีชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าเราเลิกติดตามคุณศรรามเลยค่ะ เรามองว่าเขาเห็นแก่ตัว เขาสร้างแต่ภาพว่าเขาดี ทั้งก่อนหน้านี้ แม่เลี้ยงมาตลอด นี่สอนลูกให้รักแม่คิดถึงแม่บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ หากคิดต่างใครหลายคนขอโทษด้วยนะคะ แต่มีลูกวัยเดียวกันกับวีจิ เราเห็นใจคุณติ๊กมากค่ะ ล่าสุดนะคะ หนุ่มศรรามงานเข้าค่ะ แฟนคลับประกาศเลิกติดตาม หลังกีดกันแม่ลูกไม่ให้เจอกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมงานของเราขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ